มา ข้าวแลงพี่น้อง มื้อนี้ได้ส้มตำ ส้มตำ หวานใจเป็นคนตำ แล้วก็มีทอดปลาไหลกัวสองตัว แล้วก็มีแกงหน่อไม้ใส่ลูกโดด เด้อลูกโดด อย่าว่าบ่แม่นเด้อ บ่มีเด้อ แล้วก็ผักกระเฉดอ่อน หน่อไม้ต้ม เพิ่งจะไปเอามาวันนี้แหละ มากิน <coughs> เสียงหมอลำก็อ้อมทีปอ้อมแดนอยู่มื้อนี้ โอ้ พี่น้อง เสียแต่ว่าบ่แม่นคนมักฟังลำ เป็นคนมักฟังลำไปแล้วปานนี้ อันนี้บ่มักฟังลำซื่อ แต่หมอลำบ้านเจ้าของยังบ่ไปเบิ่ง อยู่สิเว้าอิหยัง ทอดปลานี่กินกับส้มตำแซ่บเด้อ แซ่บ บอกได้คำเดียว แซ่บ ต้มหน่อไม้เฮา ซิมเบิ่งกันนะ ขมบ่ แซ่บอยู่ บ่ขมดอก ได้การ มีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ ผักคุณตู่มี บ่ได้ใส่ผักคุณตู่ เลยใส่ใบกะเพรามาใส่แทนเอา ก็แซ่บดีอยู่เด้ล่ะ จำสิซิมเบิ่ง ก็หอมไปอีกแบบ บ่ขม หวานดี ต้มออกสองน้ำเนาะ จั่งเอามาแกง ต้มใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรสอย่างดี ส้มตำอร่อยจังเลย ตำแซ่บ ตำขายได้พุ่นนี่ กินอิ่มแล้วก็นอน หมอลำมันก็สิเล่น มันก็สิไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งครับ ผมจะนอนอย่างเดียว เอาแค่นี้แหละพี่น้อง น้องเขานั่งถ่ากินนำ บอกว่ากินพร้อมกันเลย ก็บ่กิน อยากอายพะนะ บ่เป็นหยัง เอาแค่นี้ล่ะ